<laughs> ไม่ได้พูดคำนี้นานแล้ว Blue Counter Holy Ballista ตูตู โอเคไงก็สวัสดีทุกคนด้วยนะผมยินดีต้อนรับกลับสู่ในเกม 7 บาปอีกเช่นเคยนะผมวันนี้เนี่ยเรา <laughs> จะมาทำบาปกันหน่อยเนี่ยเราจะมาเล่นทีมเมากาวกับตัวหิวแสงเวอร์ชัน2เนี่ยโอ้โหมีเลข2บนหัวด้วย <laughs> โคตรเท่เลย โอเคตัวละครหิวแสงตัวนี้นะครับหรือว่าดัตลอสเวนสีฟ้าเนี่ยก็จะอยู่ในตู้ของแร็กนาล็อกนะซึ่งเป็นตัวละครที่ไม่ใช่ festival นั่นเองนะครับมาดู skill ของตัวละครตัวนี้สักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะจะได้เข้าใจว่าทำไมผมถึงเอาทีมเมากาวมาเล่นเพื่อความสนุกในคลิปนี้นั่นเองนะฮะตัวละครตัวนี้เนี่ยมี skill ที่ไม่ได้แรงมากนะครับแต่ว่ามีความปวดแล้วก็เป็นการ support ทีมในการเล่นทีม ulti ได้ดีอีกหนึ่งตัวเลยแล้วกันเนาะ skill แรกเนี่ยคือลดเกรด ulti 1อันนะครับใบเดียวก็ได้แล้วลดเป้า1ตัวนั่นเองนะ skill ที่2เนี่ยลด Attack Relate Stat นะครับอันนี้ก็ไม่ได้จำเป็นมากคือจั่วขึ้นเยอะก็ยิ่ง ulti แรงแค่นั้นนะครับไม่ได้ทำอะไรได้มากมายหรอกเพราะว่าเราจะเจอแบบบันอย่างนี้เนาะเราเจอป๋าเดอะวันนะฮะซึ่งลดไปก็เท่านั้นนะ turn 3เขาก็หวดเราอยู่ดีก็เลยไม่ค่อยจำเป็นนะใบแรกก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีสำหรับ ultimate เนี่ยผมไม่ได้ ulti ตันนะครับแล้วก็ไม่คิดจะเปิดด้วยอันนี้คือมันมาข้างกล่องนะครับก็ได้มา5ตัวก็แรงไหมมันก็คงแรงแหละมั้งแต่ไม่น่าจะเคลียร์ทีมบันได้ขนาดนั้นนะครับ แล้วก็สำหรับ passive เองเนี่ยจะเป็น passive ที่เราเอามาเล่นกับทีมรัชชันตินั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเมื่อเริ่ม turn ของเรานะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยจะได้รับเกรด ulti จากตัวละครที่เป็นฝั่งเรามีเกรด ulti มากที่สุดเนาะแล้วก็ได้มากสุดอยู่แค่3อันเท่านั้นนะครับเรียกง่ายว่าถ้าสมมติว่าเราเริ่ม turn มาแล้วเราได้เริ่มก่อนนะครับแล้วเพื่อนเราเนี่ยมีเกรด ulti อยู่2อันเราก็จะได้2เนาะซึ่งจะได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับถ้าเราโชคดีหน่อยแล้วตัวด้านซ้ายสุดเราการผสมเป็น3เนี่ยดัตเราก็จะมี ulti ตั้งแต่ turn แรกเลยนะครับ <laughs> ซึ่งแน่นอนครับเราจะใช้ทีมนี้กับอาหาร ulti นะครับเพื่อเพิ่มความปัญญาอ่อนกับทีมนี้มากขึ้นมากกว่าเดิมนั่นเองนะเรียกได้ว่าถ้าเราเนี่ยเริ่มทีหลังนะครับ ulti เราจะมีให้ใช้เพียบเลย <laughs> ก็หวังว่าเราจะเจออะไรดีๆในวันนี้นะครับไปดูกัน มากับตาแรกนะครับเจอเป็นทีมเมาเกาเหมือนกันแต่ว่าเป็นเวอร์ชันใหม่กว่าเรานะฮะเรานี่เวอร์ชันเก่าแล้วก็แน่นอนครับเก็บมาอย่างเยอะนะฮะสำหรับตัวของอลิสเองก็มี stun ด้วยอีกหนึ่งใบถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่ว่าเริ่มมาเหมือนเขาจะเริ่มเป็น Pumpkin Bomb เลยนะ ซึ่งก็
悪魔冷めることはできない。
ไม่เป็นไรครับก็ต้องรับกันไปเพราะว่าเป็นทีมเมาเกาเหมือนกันก็เมาไปด้วยกันเลยแล้วกันนะ <laughs> โอเคพอเราเริ่ม turn มานะครับเราก็จะได้ passive มาปุ๊บ ulti ตันเนาะแต่ว่าทีนี้เนี่ยเราโดนลดเกรดอยู่แล้วเนาะเราก็พยายามทำให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วกันนะครับซึ่งก็คือทำอย่างนี้ ทำอย่างนี้ และก็ผมคิดว่านะคิดว่าน่าจะทะลุเกราะ <laughs> ไม่รู้นะเพราะว่าตัวเราก็มี passive ของโกเทอร์นะครับอาจจะตีแรงทะลุเกราะก็ได้ซึ่งถ้าทะลุเกราะได้เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะครับ <laughs> ไม่ค่อยคุ้นชินกับ damage เลยฮะ โอเคอย่างน้อยเนี่ยใน turn ต่อไปเราคงไม่โดนลดเกรด ulti หรอกใช่ไหมก็ไม่รู้นะครับแล้ว Pumpkin Bomb สวนกลับมานะแต่ไม่เข้าเหมือนกันเนี่ยสำหรับขั้นแรกเริ่มมาตีที่ตัวของลอสเวย์ของเรานี่ครับด้วยว่าอะไรว่าผัดไทยบุตรอาจารย์เกือบตายแต่ยังนะจ๊ะ <laughs> เราจะเก็บการ์ดของดัตให้ได้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับเพราะนั้นเนี่ยเราจะ stun อลิสนางฟ้าก่อนเนาะและก็จริงๆลดไปก็ไม่ช่วยอะไรนะแต่เราต้องตีดูดเลือดปะ ไม่ต้องหรอก หรือดี ตีดูดเลือดหน่อยฮึบแล้วก็ผสมการ์ดแล้วก็ตีอีกรอบหนึ่ง เราจะได้ ulti ทั้งหมด3ตัวด้วยกันเลยนี่ครับซึ่งก็หวังว่าการ์ดเอ็กซ์คานอจะจั่วไม่ค่อยขึ้นนะเนาะ เกรดลดเกรด ulti ของเอ็กซ์คานอเป็น1อันนะครับแล้วก็ใช้ Pumpkin Bomb ทับไปอีก1รอบนั่นเอง โอเค คือ ดัตเราโอกาสตายสูงมากๆเลย เป็นสิ่งที่ยากนะฮะตัวของ อัพขั้นไป1ทีนะครับสำหรับโกเทอร์ แล้วก็หมุนมา ตายไป1ดอก แล้วมีไม่มีนะครับโอ้โห ก็น่าจะฆ่าได้แหละเดี๋ยวเราใช้ ulti ที่ดูเหมือนน่าจะเบาไปก่อน1อันนะครับแล้วก็ ulti อันนึงที่ดูเหมือนน่าจะแรงนะฮะแล้วก็ใช้ ulti ของอลิสนางฟ้าทับไปแล้วกันนะ จัดไปอันแรกนี่ฮะ Holy Ballista โอเคถือว่าเลือดสวยงามนี่ฮะเพราะนั้นเนี่ยตายแน่นอน2ตัวนะ <laughs> ไม่ได้พูดคำนี้นานแล้วฟลู เคาน์เตอร์ โอ้โหมันก็ยังแรงเหมือนเดิม โอเคแล้วเราก็เปิด ulti ของอลิสนางฟ้าเนี่ยเพื่อจะได้สะท้อน damage กลับไปใน turn หน้านั่นเอง เมื่อกี้ก็ถือว่าติดคีย์ค่อนข้างเยอะเนาะแล้วเจอดัตอีกสีนะครับโอ้บอกเลยว่าดัตแดงกับดัตฟ้านี่ดัตฟ้าชนะขาดแน่นอนเรามีลด
Hello.
Attack Relate Stat นะเพราะนั้นเนี่ยโอ้ยตีมาก่อนสะท้อนไปหนำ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 โอ้ยเบาๆ ตายเองเปล่า ไม่ตายด้วยเด้งเลือดสู้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรงั้นเราก็เอาอีกรอบป่ะ <laughs> เอาอีกรอบไหมเอาอีกรอบไหมเฮ้ยไม่ผมว่าเราอันเดียวพอใช่ไหมแล้วเราก็มันก็ต้องตีอยู่ดีอะเนาะตีตีตีไปตีไปลดเกต ulti ไปด้วยนี่ครับเผื่อว่าเขามีการ์ดทองที่เป็นการ์ดตีเดี่ยวเนี่ยเดี๋ยวมันจะลำบากเรานะแต่ตีไปก็เกือบตายแล้วนี่ครับ damage ตีทีมสีแดงก็ดูมีนิดนิดหน่อยหน่อยๆนะแต่ผมไม่รู้ว่าถ้าจะสู้ทีมบันจะสู้ได้ดีแค่ไหนนะครับว่าเลยว่าผัดไทยต่อที่อลิสนางฟ้านี่ครับแล้วก็เรียบร้อย ลอสเวน <laughs> โอเคน่าจะไม่มีอะไรแล้วเนาะเราไปดูตาต่อไปเลยแล้วกันเนี่ย มากับตาที่สองนะครับเจอเป็น ทำไมอ่ะทำไมมัน ทีมที่อย่างนี้ทีมมันไม่มีจริงๆเหรอโอ้ผมเลยอย่างเศร้าแล้วถ้าเราเจอทีมเมากาวด้วยกันเนี่ยจะสู้ค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าโกเทอร์เขาก็จะมีสิทธิ์ที่จะ control ทีมเราได้ดีกว่าเนาะเพราะว่าเขาได้ Pumpkin Bomb ก่อนนะฮะโอเค Pumpkin Bomb มาแล้ว up ขั้นไปที่เอ็กซ์คโนนะน่าจะรอ turn 3นะครับตาม step ของทีมเมากาว อ่ะฮะ เพราะนั้นก็ค่อนข้างจำเป็นนะครับที่จะกำจัดตัวละครที่น่ารำคาญออกไปก่อนในจังหวะแรกเลยนะ แล้วผมคิดว่า เราน่าจะทำได้ครับ คิดว่านะ <laughs> ทะลุเถอะนะลูกนะ ตีถึงขั้น3เลยนะ
みんなのためです。
เพราะนั้นเนี่ย โล่อลินางฟ้าแค่ขั้น1มันกันไม่ได้หรอกผมบอกเลยตีไปปื๊ดเรียบร้อย <laughs> ทำไมชีวิตผมมันถึงโหดบัดซบอย่างนี้วะฮะไอการ์ดที่ผมเคย stun หรือทำอะไรใครมันไม่เคยคิดจะดำมากกว่า1การ์ดเลยนะนี่คือสว่างนะครับอยู่แบบสบายอ่ะโอ้สุดจริงอ่ะโอเคไม่ว่ากันครับผม <laughs> เดี๋ยวเลือกที่จะตีมาที่อลิสนางฟ้าเนี่ยให้เกราะเกือบแตกแล้วก็เลือกที่จะ stun ต่อมา ดูเหมือนจะเป็นทางเลือกที่ดีนะครับดูเหมือนจะเป็นทางเลือกที่ดีแต่ว่าเราก็ ไม่ต้องเป็นห่วงเนาะเราก็ตีไปสักหนึ่งทีนะครับแล้วก็ <laughs> ลดเกรด ulti เข้าไปแล้วกันอะ ลดเกรด ulti ไปที่อลิสนางฟ้านะครับไม่ให้กด ulti ไป จั่วการ์ดมายังเป็นการ์ดของคนอื่นที่ไม่ใช่โกเทอร์อีกอย่างนั้นน่ะเหรอโอ้โห โอเคเอ็กซ์คานอร์ก็น่าจะเลือกใช้การ์ดทั้งหมดที่มีนะครับใน turn ที่3ของเขาหลังพักเที่ยงมาบอกเลยว่าตีแรงจัด ตีไปหนึ่งทีไม่พอนะครับหมุนมาตีต่อที่ดัตนะครับก็ยังเลือดดำอยู่ แล้วตีมาเกือบตายโอเค อ่ะถึงแม้เราจะฮิวไม่ได้ต่อนะแต่ก็คงทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้นะครับนอกจากกดใส่เต็มไปเลยแล้วกันเนาะ มาดูกันว่าเราจะฆ่าเขาได้หรือเปล่านะครับผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะ <laughs> Holy Ballista ตูมอุ้ย ได้ไหมอ่ะได้ไหมอ่ะ โอ้แต่มีการ์ดใบเดียวมีการ์ดใบเดียวโอ้ไม่แรงแน่ๆแต่อย่างน้อยน่าจะเหลือเอ็กคานอร์ใช่ไหมบลูเขา yes <laughs> โอ้ ไอตัวหิวแสงตัวนี้นี่นะ <laughs> โอเคมาต่อกับทีมที่3แล้ว อ่ะ ไม่ค่อยได้เห็นใครเล่นนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นทีมที่น่ากลัวเหมือนกันนะเราโดน passive ของตัวการันนะครับไปที่ตัวของลอสเวนของเรานั่นเองนะ แล้วก็เลือกมาที่จะ rush ulti เลยในทันทีนี่ครับถือว่า น่ากลัวเหมือนกันนะ แต่ผมว่าเราก็ไม่น่าจะเป็นอะไรมากนะครับ เพราะเราก็สามารถที่จะ up ขั้นขึ้นมาเนาะ และก็ทำอย่างนี้ และทำอย่างนี้
諦めるのはまだ早いです。
อ้าวผมลืม <laughs> ผมลืมการรัน <laughs> โถ่เอ้ยผมลืมว่าการรันมันทำอย่างนี้ได้นี่หว่าโดนแช่แข็งอย่างเศร้า โอ้แต่การ <laughs> ดูการวัดมือเรานี่1 2 3 4 ใบเนี่ยครับเพราะนั้นเนี่ย ค่อนข้างหวังสูงอยู่เหมือนกันนะสำหรับ skill ulti ใน turn หน้าเนี่ยครับ <laughs> โอเคเราคงต้องใส่สุดถูกไหมใส่สุดนะครับไม่งั้นเราคงจะไม่รอดเราก็ตีไปให้รัวๆเลยแล้วกัน อ่ะ สำหรับ <laughs> full counter ในรอบนี้ใส่จัดหนักจัดเต็ม ตูม yes <laughs>
俺の勝ち。
ผมจะเข้าชมรมคนเมาเก่าไม่ได้นะ มากับตาที่4นะครับตาสุดท้ายแล้วเจอเป็นทีมอลิสนางฟ้าที่มาพร้อมกับเมอร์ลินโลลินะ ทีนี้ไม่ได้เห็นมานานมากแล้วนะครับก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจค่อนข้างน่าสนใจนะครับเพราะฉะนั้นใน turn แรกของเราจริงๆเราทำอย่างนี้ได้เลยเนาะ เราก็ได้ ulti 2อันแล้วนะครับ
悪夢から覚める
Pumpkin Bomb ใส่ไปรอบแรกนะครับลดเกรดเข้าไปก่อนเลยนะ แล้วก็ถ้าเขาจะทำได้มากสุดเนี่ยก็คือ stun โกเทอร์ของเรานะครับซึ่งถ้าเราโดน stun ที่โกเทอร์เนี่ยแล้ว ถ้าทางจะไม่ใส่มาใช่ไหม โอเคถ้าเขาจะไม่ใส่สุด stun ไปที่เราเราก็พร้อมที่จะกัดการอู้แล้วเป็นโกเทอร์แดงด้วย โอเคโอเคเรา ulti แรกไปก่อนนะครับ ulti ที่2ตามมาแล้วก็ผมมั่นใจว่ายังไงก็น่าจะมีตัวเหลือรอดแหละอย่างน้อยก็เป็นเมอร์ลินแน่นอนนะตัวหนึ่งงั้นเราลดเกรด ulti ไปที่ ตัวนี้ดีไหมนะอ่ะเราลดเกรด ulti ที่อลิสนางฟ้าแล้วกันนะครับ จริงๆเราจะลดไปทำไมเรากด ulti ไปแล้วนี่หว่าอะไรของผมเนี่ย <laughs> ใส่ไปดอกแรกนี่ครับดัตมีการ์ดแค่2ใบในมือแต่ ผมมั่นใจว่าตายตัวหนึ่งอะนะ <laughs> Full counter ไม่ติดคี โอเคตี damage เสริมไปนิดนึงนี่ครับ 10,000 เองอะเบามากแล้วด้านหลังเลือกที่จะใช้เป็นในส่วนของแรมนะครับ โหแล้วจั่วการ์ดขึ้นมาแบบอยากจะกด ulti อีกเหรอโอ้ยหิวแสงนี่ไม่ได้มาแค่ชื่อนะฮะตำนานมันเล่ากล่าวมาตั้งแต่รุ่นยุคโบราณนะฮะบอกเลยว่าความหิวแสงนี้ได้มาจากตัวเองล้วนๆเลยนะเก็บเป็นอลิสนางฟ้าที่ตีมาต่อนะครับ แล้ว stun ที่อลิสนางฟ้าโถ่เอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราก็ลดเกรดไปเนาะ แล้วเราก็ลด damage เขาด้วยนะฮะ เพื่อความสงบสุขของโลกใบนี้ แล้วเราก็ up ขั้นให้ อันนี้แล้วกัน
殺す気でいく。
โอ้ก็เกือบตายนะน่ะ โอเคเราลด damage ของเมอร์ลินไปก่อนนะครับเพื่อให้เมอร์ลินมันตีเบาๆเลยนะผมคิดว่าตาหน้าก็เขาจะตีแรงมากๆอยู่เหมือนกัน ใน turn นี้ตัวของเราเลือดลดค่อนข้างเยอะนะครับที่โดนทั้งหมดนี่คือเมอร์ลิน ตีหมู่มานี่คือกากเลือดแล้วนะ แล้วก็มีอีก เลือดกูไม่ต้องเด้งแล้วมั้งเนี่ยวันเนี้ย โอเค ไม่เป็นไรครับใน turn นี้เราไม่ต้องรีบทำอะไรเนาะเพราะว่า ulti ของเราเนี่ยมันจะไม่ทะลุเกราะลิ้นนางฟ้าขนาดนั้นนะงั้นเราก็เล่นเชิงนี้ละกันนะครับซึ่งแน่นอนว่าเรา stun เข้าอยู่แล้วนะสำหรับอลิสนางฟ้าไม่รู้จะตายด้วยหรือเปล่าไม่อยากให้ตายนะครับผมหวังว่าในมือเขาเนี่ยจะมีการ์ดของอลิสนางฟ้าอยู่บนมือ บ้างอะนะ อ่ะ
諦めるのはまだ早いです。
stun ไปเลยนี่ครับ จิ้มจึกไปโอเคแล้วมี2ใบคุ้มคุ้มคุ้มแต่ turn นี้เราก็จะกด ulti ได้อย่างสบายใจแล้วนะครับซึ่งก็ดูจากเลือดของเมอร์ลินแล้วเนี่ยไม่น่าจะมากกว่า 40% นะครับเพราะนั้นฮิตเดียวตายได้อยู่เหมือนกันนะเกียร์ตีแรกมาเมื่อกี้น่าจะเป็นการ Rupture นะครับเลือกที่จะตีเดี่ยวไปที่อลิสนางฟ้าแล้วโอ้โหเกือบตาย อ่ะเกิดพอดี โอเคบนมือเรามีการ์ด3ใบนะครับเพราะนั้นก็ไม่ต้องห่วงเรื่องการอยู่รอดของฝั่งตรงข้ามเลยสักนิดหนึ่งเลยนะแล้วก็ใส่ damage ที่เหลือไปเลยนะครับเพราะว่าไม่น่ารอดนะฮะ <laughs> ฟลู <laughs> โอ้ยังรอดอีกเหรอมันเกิน 40 เปอร์มานิดนึงโอ้โหเอ้ยไม่งั้นเมื่อกี้ตายแล้ว <laughs> เกมก็หวังว่าจะสนุกกันในคลิปนี้นะครับนานๆทีเราจะได้เลือกตัวหิวแสงมาใช้กันอย่างนี้นะแล้วก็ขอให้ทุกคนสนุกกับเกม7บาปกันต่อไปนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบายครับผม